กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะคะแหมเวลาผ่านไปไวมากๆเลยนะคะแต่ว่าความสนุกสนานแบบไม่ไร้สาระของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะเพราะเรายังมีกิจกรรมดีๆสร้างสรรค์สร้างสรรค์นะคะที่ทางอุทยานการเรียนรู้ TK Park จัดขึ้นรออยู่สัปดาห์นี้จะมีอะไรมาฝากกันไปติดตามชมกันเลยค่ะ
On the last slide.
TK Teen
จากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้ยกระดับการอ่านขึ้นเป็นวาระแห่งชาติที่เกิดขึ้นจากความพยายามในการผลักดันอย่างต่อเนื่องของเครือข่ายหนังสือเพื่อเด็ก เยาวชนและครอบครัว เป็นสัญญาณอันดียิ่งแห่งการเริ่มต้นการทำงานส่งเสริมการอ่านทั่วประเทศในทุกระดับ สำนักงานอุทยานการเรียนรู้จึงได้จัดโครงการเวทีสาธารณะเพื่อผลักดันนโยบายการอ่านหรือ TK Forum เพื่อเปิดเวทีกลางในการระดมความคิดความเห็นจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในประเด็นที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการอ่าน โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์นายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรี และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานเปิดงาน และแสดงปาฐกถา
เป้าหมายของการสนับสนุนการอ่านเนี่ยจะทำให้คนไทยเนี่ยเด็กไทยเนี่ย มีความเป็นตัวของตัวเอง มีความคิดของตัวเองมากขึ้นไหม จะทำให้เขามั่นคงอยู่ในความถูกต้องดีงามมากขึ้นไหม เห็นแก่ความจริงความสัตย์มากกว่าความหลอกลวงโป้ปดมดเท็จหรือข่าวลือ หรือเปล่า
นอกจากนี้ยังได้จัดเวทีเสวนาจากวาระแห่งชาติสู่นโยบายการอ่าน โดยมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิในแวดวงการศึกษาและนโยบายการบริหาร มานำเสนอแนวคิดใหม่ๆ กระบวนการเปลี่ยนแปลงนโยบาย อันจะนำไปสู่การส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กและเยาวชน
การที่เราส่งเสริมการอ่านเนี่ยเรากำลังสร้างคนนะครับ เรากำลังสร้างคนสร้างบุคลิกนิสัยให้มีชะตากรรม แล้วเราก็ทำให้สังคมเรานั้นดีขึ้นด้วย จะไม่สามารถปรับตัวเองกับสิ่งแวดล้อมได้ถ้าไม่รักการอ่าน เพราะการปรับตัวเองได้นั้นคือความสำคัญที่สุดของการอยู่รอด
อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ที่อุทยานการเรียนรู้ TK park ร่วมสร้างสรรค์
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมที่น้ำนุ่นนำมาฝากในวันนี้ที่ทางอุทยานการเรียนรู้ TK Park จัดขึ้นใครที่พลาดไปไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเรายังมีกิจกรรมดีๆมาฝากกันเป็นประจำทุกสัปดาห์แบบนี้เลยสัปดาห์นี้จะมีอะไรมาฝากกันบ้างติดตามรายละเอียดได้เลยนะคะหรือจะคลิกเข้าไปได้ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เค พาร์ค ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ หรือเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีกิจกรรมดีๆมีเรื่องราวดีๆอยากจะฝากเรามานะคะก็ส่งมาได้เลยที่ TK Teen แอท ที เค พาร์ค ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะส่วนวันนี้นะคะเวลาของเราหมดลงแล้วค่ะสัปดาห์หน้าน้ำนุ่นยังจะนำกิจกรรมดีๆแบบไม่ไร้สาระสนุกสนานด้วยมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำแบบนี้เหมือนเดิมเลยนะคะแต่ว่าวันออกอากาศของเราย้ายมาเป็นวันศุกร์แล้วนะ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะส่วนวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สนใจแล้วล่ะสิ
สนใจละ
นี่ต้องไปที่นี่เลย โลโม เพื่อนๆคะนะคะ ศิลปะ เออ การถ่ายรูปโลโมเนี่ย
เอาใหม่มาเออใส่
เออ ขอโทษ
Cause I'm on a run fast, going nowhere.